ต่อไปเดี๋ยวจะพามาดูนะครับทรงจั่ว3x6นะครับข้างหลังนะครับนี่สไตล์แบบมูจิมินิมอลนี่อันนี้ลูกค้านะครับก็ใส่ผนัง 3 ด้านเหมือนกันนะครับแล้วก็จะใส่กระจกด้านหน้า อันนี้งานยังไม่เสร็จนะครับเพราะทำงานต่อไม่ได้เพราะฝนตกนะครับนี่ตอนนี้ก็คือช่างกำลังเก็บงานข้างในนะครับผนังรอบก็เป็นผนังแซนด์วิชสีขาวรอบหมดเลยนะครับลูกค้าจะทาสีเพิ่มก็ทาสีได้เลยนะครับหรือไม่ทาก็จะเป็นข้างในเป็นสีขาวแบบนี้นะครับหลังคาใส่เป็น PU โฟมนะครับหลังนี้นี่นะครับเป็นทรงจั่วตัวนี้ก็เราก็มาขึ้นโครงให้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็สั่งผนังเพิ่มนะครับแล้วตอนนี้ก็เราก็ใส่พื้นให้ลูกค้าด้วยแบบนี้พื้นเป็นซีเมนต์บอร์ด 16 มิลนะครับนี่เลยคือตอนนี้ทำงานต่อไม่ได้เพราะฝนมันตกนะฮะเนี่ยนะถ้าฝนตกปุ๊บอย่างสมมติเราใส่ซิลิโคนอุดร่องไปอย่างนี้นะครับพอโดนน้ำปุ๊บมันไม่อยู่นะครับต้องรอให้มันแดดดีๆนะครับอันนี้ก็เป็นเหล็กที่ตัดไว้เพื่อเตรียมที่จะปิดรูแบบนี้นะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้ยกไปไหนแล้วแต่ถ้าเป็นคอนเทนเนอร์เนี่ยที่จะยกไปยกมาถ้าเราแบบไปตามหน้าไซต์งานเนี่ยก็เขาจะเอารูนี้ไว้เพื่อเอาเชือกไว้ร้อยแล้วก็ยกอะไรอย่างนี้แต่ถ้าไม่ยกแล้วเดี๋ยวเราปิดให้ด้วยแผ่นนี้ปิดเข้าไปแล้วก็ทาสีทับไปนะครับนี่ครับอันนี้ยังทำงานต่อไม่ได้หลังคายังต้องตัดอีกนะครับนี่ครับเนี่ยพวกรูพวกนี้เดี๋ยวปิดให้หมดนะครับเพราะลูกค้าไม่ได้ย้ายแล้วแล้วก็อันนี้ก็ผนังอันนี้มาดูด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็นนี่ใส่ผนังแซนด์วิชเข้าไปแล้วก็อันนี้ยังไม่ลอกสติกเกอร์นะครับเพราะว่ายังไม่ได้เก็บงานจะมีการยิงอุดรอยต่อพวกนี้จะไปยิงซิลิโคนหมดเลยนะครับเพื่อกันไม่ให้น้ำมันเข้านะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังทำงานไม่ได้โอเคมีโฟมกันความร้อนทั้งหลังเลยส่วนข้างหน้านี่ลูกค้าจะใส่กระจกแบบเต็มเลยนะครับ6 เมตรนี่ลูกค้าตั้งใจจะใส่กระจกแบบเต็มเลยแล้วก็จะมีการเจาะใส่กระจกแบบกลมก็รอติดตามครับถ้ามีโอกาสจะถ่ายภาพให้ดูนะครับใครสนใจนะครับไซส์ประมาณนี้นะครับโครงจั่ว3x6นะครับแล้วก็ใส่ผนังแซนด์วิชประมาณนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 092-296-4944 ครับผม